ตรงนี้คือสามแยกเรือนจำเก่านะคะ อันนี้คนเพชรจะรู้จัก แต่ตรงนี้คือวัดอุทัยและนี่เลยค่ะ ตรงกันข้ามจะมีร้านกุ้ยช่ายร้านหนึ่งนี่
ขอบคุณ
นี่เลย บอกเลยว่าอร่อยมากนี่
ให้ด้วย
ใช่ นี่นะคะ ดูกุ้ยช่ายเขาจะแบบเล็กๆอย่างเงี้ย อร่อยแป้งบางด้วยนะจ๊ะนี่ค่ะ พี่เขาปิดบ่ายสองนะจ๊ะรีบมา นี่คือภารกิจฉันมาซื้อกุ้ยช่าย นี่จ้ะ ก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเฮียตงนี่ตรงนี้เลย นี่
ร้านเฮียตงก็อยู่ติดกับร้านกุ้ยช่ายเลยจ้ะ เดินมาได้จ้ะ
นี่นะคะ เมนูของเขา หน้าร้าน คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาเรื่อยๆเลยอ่ะ นี่คือแบบข้าวต้มปลาเกาเหลาโฟลวกจิ้ม นี่เคยมากินเขาครั้งนึงแล้วใช่ปะแล้วทีเนี้ยเราแบบลองชิมน้ำจิ้มลวกจิ้มแล้วก็แบบเฮ้ยน้ำจิ้มอร่อย ข้าวต้มมันต้องอร่อย เราก็เลยแบบว่ามาสั่งวันนี้มาสั่งข้าวต้มปลาดีมากบอกเลยเนี่ย กินกับน้ำจิ้มอันนี้นะเนี่ยอร่อยเลยนี่นะจ๊ะ
นี่คือราบเรียบค่ะ
ร้านเฮียตงเนี่ยเย็นตาโฟต้มยำอร่อย แล้วก็มีหลายเมนูเลย ต้องมาลองนะจ๊ะมาเพชรบุรี
อันนี้เป็นข้าวเหนียวตัดนะคะ ซื้อมาจากร้านหม้อแกงแม่ปิ่นนะคะ ในตัวเมืองเพชรบุรี บอกเลยว่าอร่อยมาก ถ้าใครได้มาเมืองเพชรต้องมาแวะนะจ๊ะ
อีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านอร่อยนะคะ ก็คือปลาทูทอดตรงนี้นี่ค่ะ เลยแม่ปิ่นมานิดนึงเลี้ยวซ้ายมาเลย แล้วก็จะเจอร้านปลาทูทอด จะอยู่ตรงนู้นเลยจ้ะนู่นตรงนู้นนะปลาทูมีกุ้งมีเผือกมีนี่เลย
เอาอะไรบ้างจ๊ะ
นี่เนี่ยยังเด็ดอ่ะบอกเลย ร้านพี่เขาเลยนี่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  พี่เขาทอดตรงนี้เลย
120 107จ้ะ
นี่พี่เขาทอดตรงนี้เลย คือแบบจัดเต็มมากอ่ะเพราะว่าอร่อยนี่นะคะ ข้างหลังเขารอคิวกันเยอะมากเลยนะจ๊ะ